นะฮะเรอายุ 23 ปีนะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคอีสานครับ เมื่อสักประมาณ 3 ปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าที่ประจำนะถ้าน้องเรพร้อมแล้วสวัสดีครับเร
ครับสวัสดีครับพี่นัทใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดในโลกเลย เลตอนนี้ฟังอยู่แถวไหน
อยู่ ต่างจังหวัดครับเนี่ยอันนี้บอกชื่อจังหวัดได้ไหมครับ
บอกได้สิอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่มหาสารคาม
มหาสารคามนะครับ แล้วตอนนี้ฟัง The Shock ผ่านทางไหนครับ
ผมฟังไปผ่าน YouTube นะครับ
ผ่าน YouTube นะ
ครับ
ฮะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะไม่ต้องบอกชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
นะตั้งชื่อว่าที่ประจำ
ครับผม
พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
เชิญเลยครับเล่าให้พี่ฟังหน่อยและแฟนรายการ The Shock ฟังหน่อยครับ
ครับ ต้องคือต้องก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนะครับ
ครับ
คือผมเนี่ยเป็น ก็คือเข้ามหาลัยช่วงปีหนึ่งใช่ไหมครับก็ไม่มีเพื่อนนะครับก็ชอบทำกิจกรรมนะครับ
อืม
ก็ช่วงนั้นก็ติดเรียกได้ว่าติดคณะมากเลยครับก็อยู่ที่คณะทำกิจกรรมอยู่กับเพื่อนแล้วก็
ครับ
จะมีที่ประจำของผมนะครับที่ผมจะมานั่งเล่นกับเพื่อนนะครับเพราะว่า
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะครับก็คือเป็น ถ้าพูดนี่เขาก็จะรู้จักเลยครับว่า
เอาว่าเป็นซุ้มซุ้มหนึ่งและกันที่เรานั่งประจำ
ใช่ใช่ครับ
อ่า ครับ
วันนั้นเป็นวันแข่งกีฬาสีประจำปีนะครับของทุกปีที่เขาจะจัดกันนะครับ
อืม ครับ เออ
ก็เราก็เหมือนเดิมครับเล่นกีฬาเสร็จเชียร์ กีฬาเสร็จก็ อยากจะแอบมาพักกับเพื่อนนะครับ
อืม
เพราะนั้นผมก็มากับเพื่อนสนิท อีกสองคนนะครับก็ไปพักกันที่เดิมนั่ง
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นที่ที่ทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาจะรู้ว่าเป็น ช่องใต้บันไดที่น่ากลัวไม่ค่อยมีใครจะไปนั่งกันนะครับตรงนั้น แต่ว่าคือมัน ไม่ค่อยมีคนแล้วเราก็รู้สึกว่า
อือฮึ
มันเงียบดีอะครับก็ไปกับเพื่อนเหมือนเดิมครับ
ครับ อืม
ตอนที่ไปก็ ปกติครับ ไม่เจอใครไม่มีใครเหมือนเดิมครับก็ไปนั่งกันนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นใต้บันไดแล้วก็จะมีเก้าอี้หวายครับที่ ตั้งอยู่อันนึงแล้วก็
อืม
หวายก็จะเป็น ผนังครับ
ครับ
ผมก็นั่งลงกับเพื่อนเหมือนเดิมคือผมเนี่ยจะนั่งเก้าอี้หวายแล้วก็หันหลังให้กับผนังครับ
อ่า อ่าโอเค
เพื่อนอีกสอง
เดี๋ยวนะ
จะนั่งหัน
แป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
ตรงนั้นเป็นห้องใต้บันไดถูกไหม
เป็นไม่ใช่เป็นห้องครับเป็นใต้บันไดข้างลิฟต์เลยครับอยู่ด้านหลังคณะครับ
โอเคใต้บันไดข้างลิฟต์ตรงนั้นมีเก้าอี้หวายอยู่เรานั่งเก้าอี้หวายอะแล้วยังไงต่อ
ใช่ครับเราก็นั่งเก้าอี้หวายแล้วเพื่อนเพื่อนอีกสองคน
อืม
เขาจะนั่งพื้นนะครับ
ครับ
แล้วพอเราก็นั่งปุ๊บผมก็ถือตอนนั้นผมถือธง สี ของปีหนึ่งนะครับผมก็ถือธงอุปกรณ์ของผมแล้วผมก็เหนื่อยผมก็จะวางลงกับพื้นแล้วเพื่อนอีกสองคนก็ทักว่าเอ้ยอย่าวางกับพื้นดิวางผนังดีๆครับ
อ่า อืม ครับ
แล้วเราก็โอเค วางผนังดีๆก็วางแล้วก็หยิบธงขึ้นมาจะเพื่อที่จะวางกับผนังแต่ว่าผนังก็อยู่ด้านหลังของผมใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม
จังหวะนั้นแหละครับตอนนี้ผมจะเอา ธงนะครับวางพิงกับผนังคือตรงนั้นมันมีคนนั่งอยู่ข้างหลังผมอะครับที่คือผมตกใจมากเลยครับแบบ
อืมอืม
ตอนนั้นคือผมเจอผมร้องแบบเฮ้ยแบบเสียงดังลั่นเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเพื่อนอีกสองคนก็ตกใจคือเฮ้ยมึงโวยวายอะไรวะเอ้ยขอโทษครับก็คือแบบโวยวายอะไรก็
เออ เออ เออ
หันกลับไปดูก็คือ เห็นเป็นร่างผู้ชายครับนั่งกอดเข่าอยู่ครับ
อืม
คือแบบจังหวะนั้นก็คือเห็นแล้วแต่คือไม่อยู่แล้วครับตอนนี้คือพากันวิ่ง
อา
วิ่งวิ่งวิ่งออกมาจากตรงนั้นก่อนนะครับ
โอเค นะเดี๋ยวเรียบเรียงทีละอย่างนะคือเรานั่งอยู่แล้วก็ในจังหวะที่เราจะหยิบธงเนี่ยขึ้นมาวางพิงกำแพงเราหันไปเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่านะฮะอยู่ข้างหลังเราแล้วตอนเราเข้าไปเนี่ย เราไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ครับนี่แหละครับคือตอนที่ไปนั้นต้องสามคนไม่มีใครเห็นเลยนะครับ
อา ครับนะฮะพอเราตกใจร้องแล้วก็หันไปมองอีกทีหนึ่งเพื่อนทั้งสองคนก็หันไปแล้วก็เห็นเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็วิ่งออกมาแล้วยังไงต่อ
ก็คือเราวิ่งออกมาก็ตั้งสติแล้วก็ตัดสินใจที่จะเดินเดินกลับมาดูว่า มีใครหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับคือด้วยปกติแล้ว
อืม
ถ้ามีคนนั่งอยู่จริงๆด้วยเราเป็นปีหนึ่งอะครับถ้าเป็นรุ่นพี่นั่งเขาก็คงไม่ให้รุ่นน้องหรือใครมานั่ง นั่ง เขาเรียกว่าอะไรครับนั่งนั่งค่อมตัวรุ่นพี่หรือว่าถ้ามีคนอยู่เขาก็ต้องเห็นว่าเรามาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
คือเป็นครั้งแรกที่เจอแบบ
เออ อะฮะ
ตกใจมากเลยครับ
เออมันเป็นไปได้ไหมที่อาจจะมีคนนั่งอยู่ตรงนั้น
มันเป็นที่ใต้บันไดที่ไม่ได้กว้างมากนะครับพี่ขวัญ
เออ
พี่นัทครับ
ครับ คือตรงนั้นไม่มีคนแน่นอนแล้วก็ มีแค่เราสามคนแน่นอนทีนี้บอกลักษณะพี่หน่อยสิผู้ชายคนนั้นครับที่นั่งกอดเข่าเนี่ยลักษณะเขาเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ครับ ก็คือเหมือนเขาเศร้าเศร้ามากเลยครับก็คือนั่งกอดเขาไม่เงยหน้าขึ้นมานะเพราะเขานั่งกอดเขา
อืม อืม
เหมือนเขาอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่า
ครับ
เราก็หันไปเจอเขาอะครับ
เออเคยไปถามประวัติไหมฮะว่าตรงนั้นเนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับผู้ชายคนเนี้ย
ตรงนั้น ไม่มีนะครับก็คือพอผมเจออย่างนี้ใช่ไหมผมก็ไปถาม
อืม
รุ่นพี่ไปสืบมาตรงนั้น ไม่มีประวัติอะไรแต่ว่า บังเอิญว่าเขาบอกว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วก่อนที่ผมจะเข้ามานะครับมี
ครับ
พี่ที่สำนักงานนะครับเขาทำงานเขาเป็นพี่ผู้ชายแล้วเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับ
เออ ครับ อ้อๆนะครับแต่
รถยนต์นะครับ
อะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่เขาหรือเปล่าอะถูกเปล่า
ก็ครับตอนนั้นก็คือไม่รู้แต่ว่าคือผมก็ถามผมบอกว่ารูปร่างอย่างนี้นะใส่เสื้อสีนี้
อืม ครับ <coughs>
แบบนี้เขาก็บอกว่าใช่เลยครับ
อืมใช่เลยนะคือตรงกันเลย
ก็คือมี ใช่ครับมีคน มีคนเคยเจอพี่เขาด้วยครับ
อืมครับ นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วกันนะแถวๆภาคอีสานนะครับสิ่งที่เราเจอก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนที่เราเข้าไปตอนแรกก็มั่นใจว่าไม่มีใครแน่นอนแต่ว่าพอหันไปนะกลับเจอผู้ชายคนนี้นะครับเกิดขึ้นที่ภาคอีสานเนาะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ได้เลยขอบคุณเรมากๆครับตื่นเต้นปะเนี่ย
ตื่นเต้นครับคือผมเป็นคนที่เจอเรื่องแบบนี้บ่อยมากเลยครับผมมีหลายเรื่องจะเล่าอยู่แต่ว่าเอาไว้วันหลังดีกว่าครับ
ได้เลยได้เลยวันหลังไม่ต้องตื่นเต้นนะโทรมาเล่าอ่ะเรื่องเรน่าสนใจ
ครับคือก็เจอพี่เขาคนหนึ่งคือเจอเกือบ ทั้งปีหนึ่งอะครับเจอพี่เขา
อืม ครับ อ่าฮะ โอเค
ครับผม
นะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับเล
ครับผม
ครับสวัสดีครับ